ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของ ร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ให้นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไปถ้วน จนกระทั่งถึง ปัจจุบันชาติ รวมทุกๆบุญ บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ บุญทุกชนิด ทั้งสาธารณกุศล สงเคราะห์โลก สร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญ ทอดกฐินผ้าป่าปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้น รวมมาเป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบทั่วเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้นึกเบาๆอย่างสบายๆนึกด้วยความปลื้มปีติ ว่าวันเวลาที่ผ่านมา เราได้สั่งสมบุญบารมีของเราไว้ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในมนุษย์และในเทวโลก ให้เรานึกอย่างนุ่มๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปเค้นภาพ อย่าไปเน้นนะจ๊ะ ให้นึกอย่างนุ่มนวล นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสๆให้เย็นๆถ้ามันจะเน้น เกิดเราเผลอไปเน้นภาพ แล้วก็ เผยอเปลือกตาขึ้นมานิดหนึ่ง เหมือนเราปลือตา แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆโดยไม่เสียดาย สิ่งที่เราได้เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ค่อยๆนึก นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ เมื่อเราทำซ้ำๆบ่อยๆ ทุกวันทุกคืนนานๆเข้า ก็จะเกิดสภาวะ จิตที่บริสุทธิ์ จิตจะบริสุทธิ์ จากสิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย จนเห็นความบริสุทธิ์ ภายในได้ เป็นดวงใสๆ ที่มาพร้อมกับความสุข สุขที่ไม่มีประมาณ ความสุขนั้นก็จะขยาย สู่ระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อ ทำให้เราสุขกายสุขใจ และก็ขยาย ออกไปสู่สิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดกระแส แห่งความสุข ที่มีอานุภาพ มีพลัง ที่ทำให้ใครได้เห็นเรา ได้เข้าใกล้เราก็จะพลอยมีความสุขตามไปด้วย เพราะฉะนั้นให้นึก นุ่มๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ จะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาไปด้วยก็ได้ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมาจากกลางท้องของเรา เหมือนมาจากแหล่งแห่งความสุขความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ มาขจัดสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ให้หมดสิ้นไป เหลือแต่ใจที่ใสใส เย็นเย็น น่าจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา อย่างนั้นไปด้วยก็ได้ จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไป คำภาวนาจะใช้ ประคองใจ เท่านั้นนะจ๊ะ เมื่อเราหมดความจำเป็น ว่าเราสามารถ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวได้ เราก็ไม่ต้อง ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อใด ใจ เราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงค่อยย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ก็ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคย กับภาพองค์พระ ก็จะนึกภาพองค์พระ แก้วใสๆ แทนก็ได้นะจ๊ะ นึกเป็นองค์พระใสๆ แต่วิธีการนึกต้องแบบเดียวกัน อย่าเน้นอย่าเค้นภาพ อย่าเพ่งอย่าจ้อง ให้นึกเบาๆ สบายๆในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ ต้องนิ่งๆนุ่มๆเบาๆต้องผ่อนคลาย เพราะว่าเส้นทางสายกลางภายในนั้น ต้องผ่อนคลาย เป็นเส้นทางแห่งความสุข จะไม่มี อาการตึงเครียด หรือทุกข์เลย มีแต่สุขที่เพิ่มขึ้น เมื่อเราทำบ่อยๆก็จะค่อยๆชำนาญ ภาพก็จะปรากฏชัดใส แจ่มกระจ่างกลางกาย เป็นดวงใสๆองค์พระใสๆเมื่อ เราทำบ่อยๆก็คุ้นเคย ใจก็จะแล่นเข้าไปสู่ภายในกลาง ของทุกสิ่งที่เราเห็น ถ้าเห็นดวงใจก็จะมุ่งเข้ากลางดวง ถ้าเห็นกายภายในใจก็จะ พุ่งเข้าไปสู่กายภายใน เห็นองค์พระ ใจก็จะ มุ่งไปสู่กลางองค์พระ ที่ใสใส เป็นแนวดิ่งลงไป ที่ขยายออกไปทุกทิศทุกทาง แต่ว่าอย่าไปเน้น อย่าไปกำกับ อย่าไปคิดนำ อย่ากลัวช้า อย่าคิดนำ อย่ากำกับ ใจใสๆ เดี๋ยวจะเคลื่อนกันไปเอง แล่นกันไปเอง ถ้าถูกส่วนแล้วจะขยาย สุขจะเพิ่มขึ้น แม้เห็นชัด เท่าลืมตาเห็นแล้ว หรือยิ่งกว่าลืมตาเห็นก็ตาม ก็ยังต้องใช้วิธีการเดิม ที่ถูกต้อง คือนิ่งอย่างเดียว อย่างนุ่มๆสบายๆ สุขจะเพิ่มขึ้น ภาพก็จะเพิ่มขึ้น ความบริสุทธิ์จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากเรา เป็นเน้นเป็นลุ้นเป็นเร่ง เพ่งหรือจ้องอย่างไม่รู้ตัว เราจะสังเกตได้ว่า ภาพภายในเนี่ย มันจะชะลอช้าลง ปริมาณแห่งความสุขก็จะลดลง ลดลงในระดับที่ เราไม่ชอบ และเราก็จะฝืนดันต่อไปอีก สุขก็ยิ่งลดลงไปอีก เพราะผิดวิธี ทั้งๆที่เราทำถูกมาในระดับหนึ่งแล้ว นี่สำคัญนะลูกนะ เวลาไปอยู่ที่บ้าน เราไปนั่งส่วนตัวตามลำพัง ต้องจำวิธีการนี้ ไว้ให้ดีนะจ๊ะ เพราะปีนี้ เราก็จะต้องปฏิบัติธรรมให้ดีกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากวันเวลาที่เหลืออยู่ข้างหน้านี้ สั้นลงไปทุกวัน มรณะภัยจะมาถึงเราเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เราจะพลัดพราก จากกายหยาบนี้ ในโลกใบนี้เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือฝึกใจให้หยุดนิ่ง อย่างถูกหลักวิชา และสม่ำเสมอ ให้มีสติ สบายสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกต ว่าเราทำอย่างไร ใจถึงแล่นเข้าไปสู่ภายใน เรื่อยๆ ทำอย่างไรใจถึงถอนออกมา แล้วก็ ค่อยๆปรับปรุง วิธีการให้ถูกหลักวิชา ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นบรรพชิต ก็จะบวชอยู่อย่างมีความสุข มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจไปทุกวันทุกคืน ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งใจเราได้เลย ถ้าเป็นคฤหัสถ์ ก็จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะต้องทำมาหากิน ทำมาค้าขาย ทำมาสร้างบารมี จะมีปัญหาแรงกดดันอะไรมาเนี่ย หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ร้ายก็จะกลายเป็นดี ดีอยู่แล้วก็ดีเพิ่มขึ้น เป็นดีเลิศ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันฝึกฝนไปเรื่อยๆนะลูกนะ มัน ฝึกหยุดฝึกนิ่ง นุ่มๆให้ใสๆ อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ถ้าเราทำได้คล่องได้ชำนาญแล้วเนี่ย บ่อยๆซ้ำๆจนชำนาญ ต่อไป เราก็จะได้ค่อยๆศึกษา เรียนรู้วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ให้หายสงสัย ด้วยตัวของเราเอง แล้วยังมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา ยังเป็นความลับของเราอยู่ และจะต้องทำให้สิ่งเหล่านี้ ไม่เป็นความลับของเราอีกต่อไป โดยเฉพาะ อย่างน้อย ต้องให้รู้จักว่าความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ภายในตัวของเรานี่เอง ภายในมีแสงสว่างส่องทางชีวิต ที่เห็นได้ แตกต่างจากแสงภายนอก และแสงสว่างที่ส่องทางชีวิต ทำให้เราเห็นชีวิตอีกหลายระดับ ที่แต่ก่อนเป็นความลับของเรา ก็จะถูกเปิดเผย เมื่อเราได้เข้าถึง เห็นชีวิตของกายมนุษย์ละเอียด ที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์หยาบ เห็นชีวิตของกายทิพย์ ที่แตกต่างจาก ชีวิตของกายมนุษย์ละเอียด เห็นชีวิตของกายรูปพรหม ที่แตกต่างจากกายทิพย์ เห็นชีวิตของกายอารูปพรหม ที่แตกต่างชีวิตของกายรูปพรหม เห็นชีวิตของพระธรรมกาย ที่แตกต่างกว่าทุกๆชีวิตที่ผ่านมา แจ่มแจ้งหายสงสัยในตัวของเราเอง รู้จักว่าที่เป็นเนื้อเป็นหนัง แท้ ของพระรัตนตรัยนั้นคืออะไร ตัวจริงแห่งพระรัตนตรัย เราจะได้ไม่ได้ยินแค่ชื่อ แต่เข้าถึงได้และเห็นได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านได้ เราจะรู้จักคำว่าพุทธรัตนะ ทำไมเอาคำว่าพุทธะ มาเกี่ยวกับคำว่ารัตนะ เราจะหายสงสัยและก็แจ่มแจ้งขึ้น ที่ว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ที่เป็นรัตนะจริงๆไม่ใช่แค่ข้ออุปมานะ ลักษณะเป็นอย่างไร ชีวิตที่ใส ชีวิตที่เป็นแก้ว เป็นแก้วใสๆที่ใสกว่ารัตนะใดๆในโลกมนุษย์ หรือในโลกอื่นหรือในเทวโลก มีลักษณะอย่างไร ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นที่พึ่ง และที่ระลึก อันสูงสุดของเรา ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นสรณะ เมื่อเข้าถึงแล้วเราก็จะแจ่มแจ้ง เมื่อแจ่มแจ้งก็หายสงสัย พอหายสงสัยก็เกิดปีติสุข เบิกบานอาจหาญ ร่าเริง อยากจะทำความเห็นให้ถูกต้องเพิ่มขึ้น ความเห็นถูกก็จะยิ่งเกิดขึ้น เมื่อใจเราเข้าถึงพุทธรัตนะ ถึงธรรมรัตนะ และก็ถึงสังฆรัตนะ รู้จักว่าทำไมเรียกว่าพุทธรัตนะ ทำไม ลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่าธรรมรัตนะ ลักษณะอย่างนี้ทำไมถึงเรียกว่าสังฆรัตนะ จะไปเข้าถึงเนื้อแท้จริงๆเลย สามอย่างอยู่รวมกัน แยกออกจากกันไม่ได้ แต่ทำหน้าที่กันคนละอย่าง เหมือนดวงตา เหมือนหู เหมือนจมูกปากที่ติดอยู่บนใบหน้าของเรา ทำหน้าที่กันคนละอย่าง เรียกชื่อกันคนละอย่าง แต่อยู่รวมกัน รัตนะทั้งสามนี่ก็เช่นเดียวกัน เราจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ได้ ต่อเมื่อเราเข้าถึงรัตนะทั้งสามดังกล่าวนี้ ที่มีอยู่ภายในตัวของเรา ถูกเปิดเผยด้วยตัวของเราเอง เมื่อใจของเราหยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย ในตำแหน่งที่ตั้งของพระรัตนตรัย เราจะรู้สึก อบอุ่นปลอดภัย ปลื้มปิติและภาคภูมิใจ ว่าเรามีบุญมากที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ จะซาบซึ้งกว่าที่เคยเป็น และก็จะซาบซึ้งไปถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะกระตุ้นให้เราอยากเรียนรู้ เพิ่มขึ้น ในสิ่งที่เป็นจริงและมีประโยชน์ ทั้งประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคต และก็ประโยชน์อย่างยิ่ง ที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เลย เราจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตด้วยตัวของเราเอง หายสงสัยด้วยตัวของเราเอง อยู่เป็นสุขด้วยตัวของเราเอง แม้อยู่ตามลำพังก็ตาม อยู่โคนไม้ก็เป็นสุข อยู่ในป่าในเขาก็เป็นสุข อยู่ในที่ทุรกันดารก็เป็นสุข เพราะใจเราไม่เกิดความทุรกันดาร มีสุขอยู่ภายใน อริยบททั้งสี่เราก็จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์ คือนั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินเป็นสุข นอนเป็นสุข ใช้อริยบทได้สมบูรณ์ อย่างเป็นสุข จะเข้าใจคำว่าอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้น ว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องเย็น แล้วก็เป็นสุข ที่ตรงไหนเย็นและเป็นสุข แล้วก็เอาอะไรไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งเมื่อเราเข้าถึง หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนั้นแล้ว เราก็จะรู้จัก มาอยู่เย็นเป็นสุขก็อยู่กันตรงนี้นะ ใจก็จะใสๆเบิกบานอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้รู้แล้ว รู้เรื่องความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวเราเอง รู้จักตัวเราเองแล้ว ตื่นจากโลกมายาแล้วไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ที่มีแต่เรื่องจริงล้วนๆที่อยู่ภายใน ใจก็เบิกบานชุ่มชื่น เป็นสุขอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนหมั่นฝึกฝนอบรมกันให้ดีนะจ๊ะ เวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็ประคับประคองใจกันไป จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะหยุดใจ วางใจ นิ่งๆนุ่มเฉยๆก็ได้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ